น้องนัดจัน ป่ะเบลิมเคยเจอป่ะน้องจ๋า ไปครับ เฮ้ยจริงๆผมกินได้นี่หว่าเดี๋ยวแม่ง ดันเพลินไปหน่อย ดันครับดันครับ เม็ดไปเม็ดไปเม็ดไป มาขึ้นครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับ ดันครับ ไปครับผิว ทำอะไรวะ กินสองอะ ดันครับ กินครับ โคนปิ้นดันครับ อืมมากิน กระแทกครับผม โอ้ไม่สนใจเลยเลย ไปครับไปครับไม่สนใจก็ไม่สนใจครับ <laughs> ดันครับผม อ้าวโคนลืมโคนที่ถูกลืม ทำไร กินมากครับ กินลูกกอดครับเดี๋ยวโคนตายแล้วก็กินลูกอีกทีนึงครับ บางเว้ย กินเลย หยวนหยวนกินเข้าไป แดกมั่งให้หมด น้องนัดจัน พี่มามแล้ว หายเรียบ ตูมหายหมด ไปครับ ดันขึ้นไป ดันครับผม ดันครับ ดันขึ้นไป ดันเข้าไปเลย กินเข้าไป ไปครับผม กินเข้าไป นั่นแน่มาอีกตัวครับไปอีกตัว อืมเพชรมาครับ โยครับผม พิวครับ ทำอะไร ดันขึ้นไปเลย เร็วเม็ด ดันครับ เร็วเลยเร็วเลย ทำอะไรวะ ไปครับ ชิบหายผมเดินพลาดว่ะ ผมโดนเม็ดแทงโคนแทงม้าแน่เลยพอดีแม่งไม่เห็น โอ้ยเกือบตายเกือบตาย ใช่เมื่อกี้ถ้าเขากินเบี้ยนะท่านผู้ชมใช่ถ้าเขากินเบี้ยปุ๊บเราเม็ดแทงเอ้ยถ้าเขาแทงขึ้นมาล่ะ ชิบหายนะครับ ถ้าอย่างนั้น โดดกินโคนหน่อยดีกว่าไหม โดดกินโคนหน่อย ใช้ถึงว่าเพ่ ไม่ ไม่กินเลย อือฮึ อืม ไม่โดด ไม่ดีเว้ยเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ อ่า กินชึบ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  หนีกันดีกว่า หนีไม่ได้ด้วย ปั๊บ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 อ่ะมามาจ่อไว้จ่อไว้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ท่านผู้ชมยังได้อยู่เขากินเบี้ยเราใช่ไหมเราโคนกินเขามากินโคนเราเรือกิน จังหวะยังได้อยู่ไหม อือฮึอือฮึ อืม กินครับ กินครับ เดี๋ยวเรามากระโดดกินเบี้ยลุกก่อนนะครับใจเย็นครับ กินลุกครับ อืม ชักลงมา หนีครับผม เตรียมลูกกินเรือเขาต้องเสียจังหวะไอ้นั่นอีกทีหนึ่ง เขาเรียกว่าอ้าว อ้าวพี่ อ่ะไปครับไล่ครับ นิดหน่อยครับ ไปครับไม่ทันแล้วลองจ๋า เดี๋ยวเราเอาเม็ดอุดนะครับ ทำอะไรวะ มาต่อ ต่อมา ชักก่อนครับชักก่อน ทีมเปล่าทีมเปล่า จริงๆเขาต้องรีบหงายนะท่านผู้ชม ใช่ ผมอุดแล้ว กินมาเร็ว กินครับ เดี๋ยวผมจะ ดันเบี้ยขึ้นไปไล่โคน อืม ผูกไว้ ต่อเรือเหรอครับ กินแม่งเลยดีไหม กินเลยก็ได้ครับ โคนตายครับผม ทำอะไร กินลูกก่อนนะครับ กินลูกเข้าไป ตายไหมวะอ่ะถอยก่อนถอยก่อน กินไม่ได้นะครับกินผมเปิดลูกเลย เอามากินไม่ได้ <laughs> ไปครับชิคแช็ค เดี๋ยวผมดันโคน ลุกใส่คุณละ ถึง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  ง่ายแน่นอนอะไรเอาพี่ทำอะไรของพี่เนี่ย กินครับผม ลุกเข้าไปครับ ยังกินไม่ได้นี่หว่า จะตามตามตาม ลุกเข้าไปครับ เข้าไปในรูสิอาแมงไม่ยอมเข้ารู ทำไมไม่ยอมเข้ารูเหรอครับ ลุกเข้าไปครับ ไปครับผม อืมลุกเข้าไป ไปแล้วอีกฝั่งหนึ่ง กินเบียร์ เบียร์หมดก็หายหมดละน้องจ๋า อืมตามที่คิดไว้เป๊ะเลย ดันครับ กินเบี้ยตัวนู้นชินนะ งั้นเราลุกตัวนี้ก่อนแล้วกัน ลุกเข้าไปครับ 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 เฮ้ยกินไปเฮ้ย อ๋อกินจริง คอมครับผม นี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวเขาจะแพ้แล้ว ตาย เขาแพ้แล้วท่านผู้ชม อีกหนึ่งทีเขาตายแล้วนะจ๊ะ <laughs> ลูกแบบพิสดาร คุณกระดุกกระดิกไม่ได้ ตายแน่มึงเขาเรียกว่าลูกกอกรูนะครับ ตายน้องจ๋า ลูกเข้าไปเสร็จ